เป็นการค่าความเร็วช่องทางช่อง
ทำแบบนี้เหรอ
ชีพจร
ปึ๊บ
บนล่าง
หืม
เนี่ย
แล้วก็ชีพจร
นี่
ตัวบนตัวล่างชีพจร
โอ้ยมันพันกันอย่างนี้นะ
เอาเขียนไว้ทั้งสอง อุณหภูมิร่างกาย
ต้องเอาตรงนี้ออกมาทางนี้ ออกก่อน เอาออกก่อน
แบบนี้เหรอ
ออกจากแขนก่อน
หืม
ออกจากแขนก่อน
โอ้ย
ให้ท่อตัวเนี้ยมันออกทางด้านนี้
ทำเอง
ไม่ไหมข้างในไม่ใช่
ไม่ต้องช่วย
ก็คือเหนื่อยเลย เขียนเวลาไม่ตก คืออุณหภูมิ เหนื่อยก็ปรับ
เอาทำได้ไหมเอา
มัน13หนาสุดเลย เป็นต่อไป ในเรื่องความดีของมีอย่างดีคือปัสสาวะที่ให้ ทุกวันเลย ตามตา มีเป็น เวลาโรคเวลาไปตรง
เท่าไหร่ครับ 97 45 ใช่ไหมเนี่ย เราก็ต้องมาเขียน ทำไมมันน้อยจัง
136
ครับป้าบ้างเดี๋ยวเราทำให้ป้าสิ
ฟ้านี้คืออะไร
แอลกอฮอล์เอาไว้เช็ด อุปกรณ์
เอาไปมายากลก่อน
<coughs> คุณหมอนะครับ ขึ้นมาอีกคลายออกก่อนคลายออกก่อน ขึ้นมาอีก เอา
เดี๋ยวฟังมีเข้าไปดิ
เนี่ยอย่าเอามือมาใส่สิ
อะไร
<laughs> มันก็จะเพี้ยนสิ
ตัว
13672
เขียนจากไหน เนี่ยเหรอ
อันนั้น136
นี่เหรอ
เลข1เลข3เลข6
เลขหนึ่งเหรอ เลขหนึ่งเหรอ
ค่ะ
เลขหนึ่ง
เลข3
เลขสาม
เลข6
เลขหก
และช่องนี้เลข7กับเลข2
เลขเจ็ด กับเลขสอง
โอ้เลข2อะไรอย่างนั้น อันนั้นเลขตัว S นั่นน่ะ นี่เลข2อย่างนี้สิ นี่เลข2นี่เลข2อันนั้นมันตัว S นั่นน่ะ มานี่ป้าเขียนเอง ไปเรียนมาใหม่นะ นี่เลข2เป็นอย่างนี้ เปียโนเขียน
แล้วก็อะไรต่อ
กับ
ฮะ
ก็แค่นี้แหละเสร็จแล้วก็จะเอาไปส่งหมอ เปียโนซักผ้าเองนะครับ ท่าทางจะสะอาดมาก นั่งยองๆซักเลย ขยี้สิลูกขยี้ ขยี้ขยี้ผ้าน่ะโอ้ย น้ำหก มันไม่มีชุดใส่แล้วนะอย่าให้ชุดนั้นเปียกนะ อย่าให้ชุดนี้เปียกนะลูก
กางเกงเริ่มเปียกแล้ว
ถ้าชุดนี้เปียกไม่มีกางเกงใส่ต้องนั่งอยู่กับเตียงอย่างเดียวนะ ออกไปไหนไม่ได้
เพราะอะไร
ก็ไม่มีกางเกงใส่ไง
ก็ใส่ก็ได้ใส่
ฮะ
มันเปียกแล้วก็ใส่ล้างแล้วก็ใส่ก็ได้
จะได้ใส่ผ้าเช็ดตัวแหละ
แล้วก็บีบบีบบีบไง
ขยี้
ตรงนี้เสร็จยังอ่ะ
ใส่ให้เต็มน้ำตรงนั้นน่ะ
อันนี้คือที่ล้างน้ำเหรอ
ค่ะล้างน้ำ แป๊บออก ไปเด้อพี่เด้อ
ครับโชคดีครับ
นั่งรอข้างล่างกัน ดูครับคนเดินไม่ดูทางเลย
คุณจิรัชยาขุนตาคุณสักกลินขุนตาคุณสุวรรณมาลีใบรับรองแพทย์ไปวางไว้ให้แล้วนะคะ ถ้าพร้อมก็ลงมาได้เลยนะคะ
เล็กไปแล้วเหรอ
ไปแล้วนะครับ
ครับเล็กบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายลุงเนอะ
บาย
ตามไปเร็วๆนะ
ครับ
<laughs> เอาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สองคนจ้ะ กำลังออกไปแล้วเอาไปทอดอยู่
กำลังออก
กำลังออกนี่ไงดูใบแพทย์อยู่
ครับ ได้แล้ว
30 สิงหา ถึง30 สิงหา
ดีใจไหมครับจะได้กลับบ้านแล้ว ดีใจไหมครับ ดีใจไหม ดีใจ ไปนั่งรถ อะไรเขาเรียกว่ารถอะไร รถพยาบาล บ๊ายบายพนมรุ้ง บ๊ายบายโรงเรียนพนมรุ้ง อย่าลืมนะ กลับถึงบ้านก็อย่าเพิ่งไปเล่นกับพี่ตุน เราต้องกักตัวก่อน
เราไปหาพี่ตุ่นเหรอ
ไปอยู่บ้านอาอ้อม ไปอยู่บ้านปู่แต่ว่าไม่ได้อยู่หลังเดียวกัน อยู่อีกหลังหนึ่ง
เหรอ ไหนอะ
นะ
อยู่หลังอะไรอะ
อยู่หลังอาอ้อมบ้านอาอ้อมอ่ะ ที่อยู่ตรงข้ามบ้านปู่หวงอ่ะ อย่าวิ่งไปหากัน
ผ่านบ้านพี่ตุ่นเหรอ
ค่ะ ก็อยู่บ้านที่สุดเลยนั่นแหละ
แล้วมันก็จะมีทรงพระแบบนี้ และมันก็เคยมีบ้านหลังนี้ที่ฟ้าเกิด
อืม
นี่ที่นี่แหละ นี่แหละ ถูกทาง นี่ นี่
โอ้พัดลม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่ลงดีกว่า
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ